สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง lirinnnn-FC อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน game Fantasy Life i เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการลงต้นไม้หรือ Treasure Grove นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการลงต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวลิสขออนุญาตแบบว่าพูดแบบรวบรัดตัดตอนเลยนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังหรือข้อแนะนำอย่างต่างๆลิจะพยายามพูดให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ ด้วยการจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ และสำหรับผู้ที่เล่นช่วง late game นั่นเองนะคะ Treasure Grove นะคะทุกคน หรือเราจะเรียกว่า dungeon ต้นไม้นั่นเองนะคะ ใน Treasure Grove นะคะจะมีทรัพยากรทั้งหมดในเกมนะคะ จะมี monster ทุกชนิด สัตว์ทุกชนิด ต้นไม้ทุกชนิด หินทุกชนิด แร่ทุกชนิดเลยนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ รูปแบบของ Treasure Grove นะคะ จะมาในช่วงตั้งแต่ต้นเกมแรก ๆ แล้วนะคะ ตัวเกมนะคะจะให้เราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ และปลดระบบนี้มา หลังจากนั้นนะคะ Treasure Grove ก็จะค่อนข้างมีบทบาทอย่างมากในการหาสิ่งของและทรัพยากรต่างๆ ถ้าจะให้แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ยังไม่แนะนำให้เล่นให้ลง Treasure Grove ในช่วงแรกของเกมนะคะ เพราะว่าตัว Treasure Grove เองนะคะจะรวมทุกอย่างไว้เลย รวมถึงจะมีบอสต่างๆ มากมายให้ทุกคนฟาร์ม แต่ว่าข้อเสียก็คือคุณนะคะจะอาจจะข้ามคอนเทนต์ต่างๆ ในเกมไปได้เลยอย่างเช่น map ต่างๆ หรือในส่วนของจิโนเมอร์เซียซอกต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเจออะไรบ้าง คุณอาจจะพลาดโอกาส explore map ไปเลยก็ได้นะคะ รวมถึงสิ่งของบางอย่างหรือทรัพยากรบางอย่างที่คุณได้มาเนี่ย การ re Treasure Grove นะคะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้เมล็ด 1 ครั้งต่อ 1 dungeon เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องสะสมเจ้าเมล็ดเนี้ยไปเรื่อยๆ ซึ่งอยากจะบอกว่าหากต้นเกมเนี่ยค่ะ สิ่งของบางอย่างที่หาได้จาก map ด้านนอกเนี่ย ไม่แนะนำให้ลงมาหาใน dungeon Treasure Grove จะดีกว่า เนื่องจากว่าหลังจากที่คุณเล่นไปเรื่อยๆ จนถึง late game นะคะ กลางเกมถึง late game แล้วเนี่ย คุณจะต้องติดอยู่ที่เพดานการ craft ของด้วยการที่จะต้องหาวัตถุดิบหรือ material จาก monster ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งไม้หรือแม้กระทั่งหินที่หายากและหาไม่ได้ในโลกปัจจุบันหรือโลกจีโนเมอร์เซียก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ให้สะสมเมล็ดไปเรื่อยๆ จะดีที่สุดค่ะทุกคน ยกตัวอย่างนะคะ ณวันนี้นะคะที่ลิทำคลิปลิยังไม่สามารถจะทำอาหาร 5 ดาว เพื่อข้ามขั้นฮีโร่ของสาย cooking ได้ เนื่องจากว่าต้องหาเจ้า Devil Fin ซึ่ง Devil Fin ตัวเกมได้บอกว่าอยู่ที่ Treasure Grove กับที่ร้านพ่อค้าที่จีโนเมอร์เซียเท่านั้น ทุกคนทราบดีแล้วใช่ไหมคะว่าพ่อค้าที่จีโนเมอร์เซียมีการสุ่มวัตถุดิบทุกอย่างในเกมมาขาย ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะสุ่มมาเมื่อไหร่นั่นเองเนาะขอแนะนำผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะคะว่า ให้ท่านนะคะ เก็บสะสมเมล็ดไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมที่ปลดคอนเทนต์ปลูก Treasure Grove ต้นนี้เลยนะ โอเคไหมคะ และก็ได้สอนไปใน EP ที่ชื่อว่าเรื่องของเวลาแล้วนะคะ ให้มาหาพ่อค้า และให้มาไล่ซื้อเมล็ดที่พ่อค้า คุณจะมีเมล็ดรีซื้อรีปลูกนะคะ โดยที่คุณนะคะไม่ต้องวิ่งไปไล่ตีกล่องอย่างพวก mimic ให้เสียเวลาเลยในช่วง late game นะคะทุกคน อันนี้เป็นคำแนะนำของลินะ ให้ทุกคนเนี่ยค่ะ มาซื้อเมล็ดที่พ่อค้าเนี่ยทุกๆ ชั่วโมงแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับช่วงต้นเกมเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปลงนะ โอเคไหมนะคะ ขออนุญาตแนะนำแบบนี้เลย เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนต้องเสียเวลานะคะ รวมถึงข้อดีในการที่เรามาดูพ่อค้าเนี่ย เราก็จะได้เห็น material หายากต่างๆ ที่สุ่มขายด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับเราทำให้เราประหยัดการลง Treasure Grove ไปได้เยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำต่อผู้เล่นใหม่นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปพูดถึง Treasure Grove ในส่วนของผู้เล่นที่เล่นไปช่วงกลางเกมและ late game แล้วนะคะ ลิขอแนะนำสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแบบเซิร์ฟต่างประเทศหรือเซิร์ฟนอกนะคะลิอยากให้รู้จักตัวนี้ค่ะ Lagofast ค่ะ เครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกมที่ดียิ่งขึ้น แถมที่เลิศที่สุดในตัวโปรแกรมนะคะ มีภาษาไทยทำให้เข้าใจง่าย และมีระบบแปลภาษาในตัวเอง ลด ping ลดหน่วงขณะเล่นเกม เพราะว่ามีตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกม เช่นการ boost FPS เพียงคลิกเดียวอีกด้วยนะคะทุกคน แถมนะคะ โปรแกรมนะคะยังรองรับถึง 2,000 เกมอีกด้วย และได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้มากกว่า 30 ล้านรายทั่วโลกอีกต่างหากนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่เต็มประสิทธิภาพมาก ๆสำหรับเกมเมอร์อย่างเรานะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีทดลองใช้ฟรี 1 วัน และหากสนใจนะคะสามารถใส่โค้ด lirinnnn 4 ตัว เพื่อรับส่วนลด 30%ก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าต้นคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนคงจะสงสัยแหละว่าทำไมถึงมีภาษาไทยนะคะ เพราะว่าลิใช้เจ้า LagoFast ตัวนี้ยังไงล่ะทำให้ตัวเกมนะคะ สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ด้วยเนื่องจากว่าเขามีระบบ mod เข้ามานั่นเองนะคะ ทุกคนไปลองใช้กันดูนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของผู้เล่นในช่วงกลางเกมและ late game นะคะ เจ้า Treasure Grove เนี่ยจะเริ่มเข้ามามีความสำคัญอย่างมากๆและมากๆจนถึงที่สุดนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะจะต้องเอาเวลามาทิ้งตรงนี้นะคะ บางทีการที่เขาบอกว่าอะไรขโมยเวลาอาจจะเป็นเจ้าต้นไม้ต้นนี้ก็ได้นะคะ เนื่องจากว่า material ต่างๆ ที่เราต้องการเนี่ยนะคะ ของการเลื่อนขั้นเรื่อง up rank ของเราเนี่ยนะคะ ต้องใช้เจ้าวัตถุดิบที่อยู่ในต้นไม้แทบจะหลายชิ้นเลย หรือแทบจะทุกชิ้นเลยก็ว่าได้นะคะทำให้นะคะเหตุผลที่ลีบอกให้ทุกคนดองต้นดองเมล็ดตั้งแต่ต้นเกม หรือตั้งแต่ช่วงเริ่มเล่นเนี่ยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เราก็จะได้ใช้กันแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปไล่ตีกล่องให้เสียเวลาเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ มาดูกันว่าในต้นไม้มีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะต้องให้ความสนใจนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ในสิ่งแรกที่เราจะต้องดูในต้นไม้นะคะ ก็คือบอสนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบอสในต้นไม้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่ตัวหรอกค่ะที่หาไม่ได้จากข้างนอกนะคะ แต่ว่าให้ทุกคนจดจำไว้ว่าตัวที่สำคัญที่ไม่ควรมองข้ามไปเลยนะคะ ถ้ารีเจอให้ลงเลยไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ ได้แก่ตามนี้ค่ะ ตัวที่1นะคะ เจ้าปลาโพไซดอนตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวที่2ค่ะ Dragon Tree ตัวที่3 Crystal Behemoth ตัวที่4 God Fish ตัวที่5 High Flying Fish ตัวที่6 Beelzebub Tuna ตัวที่ 7 เป็นบอสแรกนะคะ ก็คือ Heart of Darkness ตัวที่ 8 Lord of Death ก็มีประมาณ 8 ตัวนะคะ ที่จะไม่ไปปรากฏใน map จีโนเมอร์เซียนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่ได้เจาะลึกแต่พูดให้ฟังเลยนะคะว่า map จีโนเมอร์เซียไปอัพ rank map เป็นเลเวล5นะคะ เน้นย้ำเลยว่าเลเวล5ขึ้นไปนะคะท่านนะคะมีโอกาสเจอบอสจากเกมทั้งเกมได้เลย ยกเว้น 8 ตัวที่ลิพูดไปเมื่อครู่นี้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างนะคะใน map เลเวล5ของในส่วนหางที่จีโนเมอร์เซียเนี่ยก็จะมีบอสเจ้า Stone Golem นะคะสำหรับเจ้า Stone Golem เนี่ยพื้นฐานแล้วนะคะ ตัวน้องเนี่ยจะอยู่ที่ Depth B3 นั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Depth B3 เนี่ยค่ะเป็นต้องบอกว่าเป็น map สำหรับสาย master เลยนะคะสำหรับ Become Master ของทุกๆอาชีพเลยก็ว่าได้นะคะลีไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของว่า map ว่าบอสตัวไหนอยู่ที่อะไรบ้างนะคะ แต่ลีพูดเปรยๆให้ฟังเลยนะคะว่ามันก็คือจะมีบอสทุกตัวเลยที่ไม่ได้พูดถึงในอี8ตัวที่ยกเว้นไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะเขานะคะจะมาอยู่ที่จีโนเมอร์เซีย ซึ่งตัวน้องๆเหล่านี้นะคะ จะกระจายไปทั่วเลยค่ะทุกคนตาม map ต่างๆ ที่เป็นเลเวล5ทั้งหมดนะคะ มีรวมถึงจะมีประเภทต้นไม้ ประเภทแร่ ประเภทปลา ประเภท monster อะไรต่างๆ มากมายด้วยรวมถึงนะคะปลาอีรับทูน่านี่นะคะ ตัวนี้นะจะมีปลาตัวนี้นะคะ จะมีอีรับทูน่าเนี่ยจะอยู่ที่โมทาน่าจะอยู่ที่เสาโมทาน่าเลเวล5นะคะ น้องเนี่ยจะอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งน้องจะเป็นส่วนประกอบสำคัญอัพ rank ขั้นฮีโร่เหมือนกันเนาะ และไม่ต้องกังวลว่าเลเวล5แล้วบอสจะเกิดไหมบอสที่เป็นระดับ Legendary สีเขียวๆเนี่ยจะเกิดไหมเกิดนะคะ เกิดรีได้เหมือนเดิมเลยค่ะ รี3ไป4 4ไป5 5ไป6ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนลดเสาเนาะ ลดเสาลงมาจาก rank 5เหลือ rank 4บอสที่เคยโผล่หน้าแบบนี้นะคะ เขาจะหายไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แนะนำว่าถ้าไม่อยากให้บอสหายไป ให้รีจาก 5 ไป 6 จะดีกว่านะคะ แต่ถ้ารี 5 ลงมา 4 นะคะ บอสจะหายไปเลยนะทำให้ดู อ่ะพอเมื่อกี้เราเห็นบอสแล้วใช่ไหมคะ เรารีลงมา 5 ไป 4 โอเค ตอนนี้รีลงมาเป็น 4 แล้วนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาบอสหายไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหมคะ บอสปลาตรงนี้หายไปแล้ว เห็นไหม นะคะ ก็คือจะบอกว่า อย่ารีเสาให้มันต่ำกว่า 5 จะดีที่สุดค่ะ ไม่งั้นบอสจะหายไป ก็รีกลับมาเป็น 5 พอลีกลับมาเป็น 5 เขาก็มาเหมือนเดิมนี่เห็นไหม เขาก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหม มาดูกันค่ะในส่วนของการลง Treasure Grove นะคะ เราจะต้องคอยดูและคอยสนใจอะไรบ้าง นอกจากเจ้าบอสของ dungeon นะคะ ตัวไกด์เนี่ยนะคะได้บอกมาแล้วนะคะ ในส่วนของน้องได้จากการซื้อที่พ่อค้าหรือการไล่ตี mimic อ่ะบอกมาหมดแล้วนะคะ การลง Treasure Grove เนี่ยนะคะ จะยิ่งลงไปมากเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็จะเป็นการมันก็จะเป็นการย้อนเวลามากเท่านั้นเท่านั้นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 100 ปียัน 1,000 ปีนะคะทุกคน ตอนนี้ให้ทุกคนนะคะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วให้ทุกคนลองดูตัวเองก่อนนะคะว่าเราเลเวลเท่าไหร่ ตอนนี้ลินะคะ ต่อสู้หรือ combat เนี่ยลิ 85 เท่ากับว่าลิจะลงได้ที่ 800 ปีสำหรับ dungeon monster ถูกไหมนะคะ เพราะว่า dungeon จะมีชนิดของมันด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ลิลีได้ dungeon fishing มาเห็นไหมคะ เป็น dungeon type fishing แล้วก็ต้องมาเช็คก่อนนะคะว่าเราก็ต้องมาเช็คก่อนนะคะว่า fishing เราเนี่ยเท่าไหร่นะคะ fishing ของเราเนี่ย 81 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว 81 ก็ถือว่าลงได้เหมือนกันนะคะ ยังลงได้อยู่นะ ยังลงได้อยู่นะคะ เพราะว่าบอสนะคะเลเวล 75 ประมาณนี้ให้เราสำรวจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเลเวลเท่าไหร่ เราควรจะไต่ไปเรื่อยๆไหม หรือไต่เท่าที่เราไหวเนาะแนะนำให้เอาเท่าที่เราไหวค่ะ แต่นะคะ dungeon ต้นไม้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ยอดนิยมสำหรับสายออนไลน์เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราลงไปเลยค่ะ 900 ปี 1,000 ปีเนาะแล้วก็ให้เพื่อนมาจอยห้อง 4 คน ก็เอาเวลสูงๆให้พอๆกันนะคะ ให้เข้ามาช่วยก็จะเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะไหวง่าย ๆเลยนะคะ ไหวชิลเลยข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกชั้นนะคะ ทุกๆชั้นนะคะ การ repaint ต่างๆเนี่ยทุกๆชั้นมีโอกาสออกบอสหายากเจ้า 8 ตัวนั้นทั้งหมดนะคะ แต่ว่ากันว่าตั้งแต่ชั้นที่ 600 ถึงชั้นที่ 1,000 เนี่ยนะคะ จะมีโอกาสออกบอสหายากมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้มาเล่นแต่ 600 700 800 ลองดูนะคะ แล้วก็ลงกับเพื่อนจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องหืดขึ้นคอนเนาะสิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปนะคะใน Treasure Grove นะคะ จะมีชั้นพิเศษค่ะ จะมีสัญลักษณ์ทั้ง 4 อย่างตามนี้เลยนะคะทุกคนไม่มีผิดพิสดารมามากกว่านี้เนาะนอกจากว่าคุณจะบั๊กหรืออะไรหรือ map จะเป็นอะไรนะคะ ผิดปกติสัญลักษณ์ทั้ง 4 อย่างตามนี้นะคะ โดยที่รูปที่1นะคะจะเป็นรูปหุ่นนะคะ ถือโล่และดาบ รูปที่ 2 จะเป็นลูกไฟผีเนาะรูปที่ 3 จะเป็นกล่อง และรูปที่ 4 จะเป็น monster 3 ตัวนะคะ 4 รูปนี้นะคะมีความสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปถ้าเราลง Treasure Grove เสร็จนะคะ เราจะได้รางวัลหลังจากเราตีบอสเนี่ย ชื่อว่า God Dead Foot นะคะ เราจะได้อีเจ้าตัวนี้มาสำหรับมาใช้จ่ายและมาแลกเปลี่ยนที่มาโก้นะคะ เป็นบูปินเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็เอาทุกคนลองไปช้อปปิ้งได้ที่มาโก้เลยเนาะ รูปปั้นเทพธิดาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะไม่แสดงสัญลักษณ์อะไรในห้องทุกคน ยกเว้นคุณต้องเข้าไปในห้องนั้นๆก่อน หุ่นรูปปั้นเทพธิดาเนี่ยจะไม่บอกเราตั้งแต่ทางเข้านะ จะเป็นการสุ่มนะคะ น้องจะมาสุ่มตั้งแบบ ซึ่งเวลาที่น้องอยู่ใน map อย่างเงี้ยให้เราเดินไปคุยกับน้องนะจะมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือสีแดงขึ้นมา เทคนิคง่าย ๆ ของการตอบน้องอะค่ะ ก็คือสมมุติน้องพูดขึ้นมาว่า white จุดๆ white thing อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เป็นสีขาว แต่เราก็ไม่รู้หรอกอะไรที่เป็นสีขาว ให้เราตอบคำถามที่มีคำว่า white นั่นเองนะคะ มันจะสุ่มให้ของรางวัลของเรามา ซึ่งบางทีเป็น buff นะคะ บางทีเป็น reduct หรือบางทีจะเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอ่ะซึ่งห้องชั้นทั้ง 4 ที่พี่ลีได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ จะมีการสุ่มออกมา ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมจำนวนว่ามันจะออกกี่ห้องหรือเมล็ดนี้จะออกหรือไม่ออกเราไม่สามารถควบคุมได้ทุกอย่างเป็นการสุ่มนะคะ ใครสุ่มเจออะไรก็แนะนำว่าให้กัดฟันลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้พี่ลีลีมาเจอห้องสำหรับลูกไฟผี ซึ่งก็คือห้อง power up sanctuary ของเรานั่นเองนะคะ เราจะไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะสุ่มได้พลังของเพื่อนคนไหน ให้เรานะคะลงไปในห้องนั้นกดเปิดห้องขึ้นมา พอเปิดเสร็จนะคะ ให้เราออกมาคุยกับเทพธิดาตรงนี้ค่ะ แล้วกด reverse sanctuary ตรงนี้ จากนั้นนะคะให้เราเลือกไปหน้าที่ 2 ลูกไฟผีที่เราเปิดมานะคะ จะสุ่มว่าได้น้องคนไหนนั่นเอง พอเราได้น้องมานะคะ ให้เรานะคะนำดอกไม้ที่เรามีนะคะนำมา power up น้องนะคะ power up ไปเลยค่ะ ยิ่งน้องมี power up มากเท่าไหร่นะคะ ตัวน้องนะคะก็จะ stat ดีขึ้นนะคะ ตัวน้องเองนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับเราเลยเนาะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ แค่เราฟาร์มหาสะสมไว้สะสมไว้ เนื่องจาก buddy ในเกมนี้มีถึง 50 ตัวเลยทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็เปิดไปเถอะค่ะ พูดแบบนี้แล้วกัน พูดให้มันเป็นกลางๆไว้จะได้เข้าใจว่าเออไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ยังไงเราก็ต้องหาคิดแค่นี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าให้เรามาเจาะจงหาตัวนั้นตัวนี้โดยเฉพาะพี่ลี่จะบอกเลยว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยแน่ๆ ไม่ต้องเจาะจงค่ะ เจอก็ลงไม่เจอก็ช่าง เก็บไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องรีบโอเคเนาะโอเคค่ะสำหรับสัญลักษณ์ในห้องที่2นะคะ เป็นห้องรูปปั้นถือโล่และดาบนะคะเขาเรียกว่าห้องออฟต้นไม้ค่ะทุกคน ห้องตัวนี้นะคะเข้าไปด้านในเนี่ยค่ะ จะไม่มีอะไรเลยจะมีหุ่นตัวนี้วางอยู่ในห้องนะคะ ทุกคน พอเราคุยเนี่ยมันจะบอกว่าให้เราเลือกที่จะฝังสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไป อาวุธหรือเป็นโล่หรืออุปกรณ์สำหรับสาย light tool ต่างๆ นั่นเองนะคะ ให้นำอาวุธสำรองติดตัวไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าท่านฝังใช่ไหมคะ มันจะดึงอาวุธที่สุดให้เราใช้นั่นเองเนาะสำหรับรายละเอียดของห้องฝังอาวุธนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ภายในห้องเนี่ยจะไม่มีอะไรเลย จะมีเจ้าหุ่นตัวนี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางเลยค่ะ เดินเข้ามาก็จะเจอน้องเลย รายละเอียดของการฝังเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันได้แก่อาวุธสาย combat นะคะแล้วก็จะเป็นสาย life skill นะคะ ก็คืออาวุธสาย life skill นั่นเอง และโล่ค่ะ เราสามารถมาเลือกฝังได้เลยข้อแนะนำที่ลิจะแนะนำก็คือ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฝังนะคะ ให้ฝังอาวุธสาย combat ที่เก่งที่สุดของตัวเองไปก่อน1ชิ้นนะคะ หรือสำหรับใครที่รู้สึกว่าผมอ่อนอันนั้นอันนี้ไหนๆก็มาเจอห้องนี้แล้วนะคะ แล้วก็อาวุธผมฝังไปแล้ว ก็ลองนะคะให้นำอาวุธที่ชอบหรืออุปกรณ์ที่ชอบนะคะ มาฝังได้เลยนะอ่ะเมื่อเราเลือกนะคะสิ่งที่เราฝังไปแล้วนะคะ ตัว game เนี่ยนะคะจะมีให้เรากดดูนะคะว่าวันนี้เราฝังเจ้าสิ่งนี้ถ้าเราทำกี่ดาวกี่ดาวมีโอกาสนะคะ ออก option อะไรบ้างนั่นเองนะคะ ให้เรามาสำรวจ option ทุกครั้งนะคะ และให้เราพิจารณาเลยค่ะ ว่าเราจะทำทั้งหมดกี่ดาวจำนวนดาวนะคะจะมีแต้มบ่งบอกไว้ด้านหลังนะคะ 1 ดาวก็คือ0ถึง499 แต้ม 2 ดาวก็คือ 500ถึง999 แต้ม และ 3 ดาวก็คือ 1,000 แต้มค่ะ ให้เรามาดูก่อนว่าเราจะต้องการอะไรแต่ยังไงก็แนะนำเลยค่ะ 3 ดาวดีที่สุดนะคะ ให้เราหาของนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นะคะ ให้เป็นชิ้นส่วนที่ 1 หาได้ง่ายมากๆใน map 2 ไม่ต้องเดือดร้อนเรานะคะ 3 เราเก็บได้บ่อยหรือ 4 เราซื้ออะไรติดๆไว้เยอะๆนะคะ ก็ให้เราเอานั้นล่ะค่ะลงใส่ไปเลย maximum พอเมื่อเราใส่ไปแล้วนะคะ ของลิใส่ดอกไม้ไปเพราะว่าลิมีดอกไม้เยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องไปสนใจไอ้ด้านหลังนะคะ ว่าจะกี่แต้มให้คุณดูจำนวนของที่คุณเยอะที่สุดนะคะ เยอะเกิน100ชิ้นเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเสียดายนะ ตัว game เนี่ยจะบอกว่าคุณต้องการที่จะฝังเจ้าสิ่งนี้ใช่ไหมตัว game เนี่ยจะบอกว่ามีโอกาสออก option 3 ดาวนะคะ ก็ให้เรากดโอเคไปเลยนะคะ เมื่อเรากดโอเคไปแล้วนะคะ น้องเขาก็จะฝังอยู่แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาออกมาไม่ได้ วิธีที่จะเอาออกได้ก็คือแนะนำว่าให้เราเล่นนะคะจนนะคะ สิ้นสุดที่บอสของ dungeon นั้นๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาฝังแค่นี้แล้วคุณกดออก give up นะคะ แม้ว่ามันจะมาโผล่หน้าต้นไม้อย่างนี้ก็ตามนะคะ ถ้าเราขุดออกก่อนที่เราจะเข้าไปตีบอสนะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตอนนี้ลิยังไม่ได้ตีบอสเห็นไหมลิยังไม่ได้ถึงบอสนะคะ แต่ว่าโอ๊ยใจร้อนแล้วนะคะ มาเอาออกก่อน เอาออกเลย พอออกเลยนะคะ ตัว game จะขึ้นเตือนเลยว่าคุณยังลง Treasure Grove Dungeon เนี้ยไม่สิ้นสุดเลย ถ้าเกิดว่าคุณมาขุดออกไปเนี่ย เท่ากับว่ามันจะเป็นการ cancel การฝังอาวุธทันทีเนาะ ตัว game จะเตือนแล้วนะคะ ถ้าใครไม่อ่านก็ไม่รู้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนลงให้จบบอสก่อนนะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ในรูปกล่องสมบัติเนี่ยนะคะทุกคนเข้าไปทั้งห้องจะเป็นกล่องสมบัติตามชื่อห้องเลยค่ะ ก็จะสุ่มมีของมากมายอยู่ในกล่องอยู่ที่ว่าดวงใครดวงมันเนาะ ก็ไปเปิดรับเขาได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ในห้องที่เป็นสัญลักษณ์รูป monster 3 ตัว ในภาษา game นะคะ จะชื่อว่า Monster House เป็นห้องที่จะมีแต่ monster สาย Shadow ทั้งสิ้นค่ะ ข้อดีของการลงห้อง Monster House นะคะ จะทำให้เราฟาร์มสายของ Shadow ที่เป็นของ Craft Material Shadow ได้ทั้งหมดเนี่ย อย่างง่ายดายเลยทุกคน และจะทำให้เราได้รับเจ้าแผ่นศิลาอันเนี้ยไปส่งเอ็ดวาร์ดด้วย ซึ่งแผ่นศิลาตอนนี้ก็คือ ต้องเล่นหลังจบเกมเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้แผ่นศิลานี้ หากแลกไปนะคะ จะมีโอกาสได้รับบูปินหายากมากมาย ซึ่งจะเป็นบูปินสาย shadow กึ่งๆ ของน่ารักนั่นเองนะคะทุกคน ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ จะเป็นธนูธาตุมืดแบบนี้นะคะธาตุนะคะ ซึ่งอาวุธธาตุมืดเหล่านี้นะคะ จะอยู่ในแผ่นศิลานี้ และข้อดีของการที่เราฟาร์ม Monster House นะคะ เราจะสามารถฟาร์มหาเจ้า Dark Fire ไว้เพื่อเปิดประตูใน map story ทั่วไปที่ถูกปิดอยู่ได้อย่างง่ายดายเลย วิธีการ re ฟาร์มง่ายมากๆ ไม่ต้องเห็นภาพก็พูดได้ค่ะ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ลงไปใน Monster House ค่ะ ลงไปเลย ลงไปให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ ให้ตีเหลือแค่ 1-2 ตัวเท่านั้นนะคะ จากนั้นพอคุณได้ตี 1-2 ตัวแล้วเนี่ย ให้รีบกดยอมแพ้แล้วออกมาด้านนอกทันที พอออกมาแล้วก็กดกลับเข้าไปใหม่ ตัวเราจะอยู่ที่ชั้นเดิมค่ะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะพาไปชั้นอื่นนะ มันก็จะอยู่ที่ชั้น Monster House เหมือนเดิมนะคะ วิธีการรีแบบนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงแต่ว่าถ้าเราฟาร์มจนเราอิ่มแล้วเนี่ยเราก็แทบจะไม่ต้องการห้องแบบนี้อีกเลย คือถ้าเจอก็คือตีตีตีแล้วผ่านไปได้เลยนะคะ ตอนนี้ลิก็ไม่ต้องตีแล้วลิผ่านได้เลยนั่นเอง โอเค สิ้นสุดสำหรับห้องชั้นพิเศษแล้วนะคะ ในส่วนของ Treasure Grove นะคะ ตัว game ได้บอกก่อนแล้วว่า ยิ่งคุณเล่นกับเพื่อนมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับรางวัลมากเท่านั้น ซึ่งรางวัลที่ได้ก็คือนอกจากจะได้ Goddess Fruit แล้วนะคะ เพื่อนเรา drop อะไร เราก็จะ drop เหมือนเพื่อนด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราเนี่ยยังสามารถให้เพื่อนมาช่วยลงเพื่อตัวเพื่อนเองเนี่ยจะได้กิ่งไม้ของห้องเนี่ยของเรากลับไปด้วย คือจะเรียกว่าการตอนกิ่งนั่นเอง ข้อดีของการที่เราได้กิ่งไม้เนี่ยนะคะ ทุกคนมันดีมากๆ มันจะใช้เป็นกรณีที่หากเราเจอบอสที่หายากๆ ซึ่งบอสที่หายากๆก็คือเจ้า 8 ตัวตั้งแต่ต้นคลิปที่เล่าให้ฟัง เจ้า 8 ตัวนั้นถ้าทุกคนเจอห้ามผ่านเด็ดขาดนะคะ ต้องบังคับลงทันที ต้องลงให้จบบอสด้วยนะคะ เนื่องจากว่าอีตัวบอสเองก็สุ่มวัตถุดิบออกมาอีกเช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามีเพื่อนเนี่ย เราให้เพื่อนนะคะมาเล่นห้องเรานะคะ ซึ่งถ้าเราเจอบอสหายากตัวนั้นนะคะ ให้เรารีบเปิดล็อบบี้ทันที แล้วให้เพื่อนมาช่วยจอย พอเพื่อนช่วยจอยนะคะ จากนั้นเพื่อนจะได้กิ่งไป ก็บอกให้เพื่อนปลูกโดยใช้กิ่งที่มาตอนจากของเราไปนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ไปจอยที่บ้านเพื่อนอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เราก็จะได้ลงบอสซ้ำๆวนไปวนมา ซึ่งมันคุ้มมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสาย introvert ไม่มีเพื่อน สิ่งที่ทำได้ก็คือคุณต้องรีปลูกจนกว่าจะเจอบอสที่ต้องการไปเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคอนเทนต์ Treasure Grove ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนมันค่อนข้างที่จะ simple และง่ายมากๆ มันแทบจะไม่มีอะไรเลย มันก็คือ dungeon ที่เอาไว้หาของนั่นเองค่ะ มันคือ dungeon ที่หาของแบบหาของจ๋าๆเลยค่ะทุกคนไม่มีอะไรเลยทำได้แค่ต้องมาหาบอสที่เราต้องการเพื่อจะต้องก้าวข้ามผ่านไปเป็นฮีโร่ของสายอาชีพนั้นๆนั้นๆนั่นเองเห็นไหมวิธีลงง่ายมากทุกคน มันจะมีทางเลือกให้เราซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เลิกไต่ลงมาห้องที่สบายที่สุดอะไรที่สุดเล่นไปเลยนะคะ ข้อแนะนำนิดนึงนะคะ dungeon ต้นไม้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุกห้องนะคะ ทุกคนเลือกเดินสายเป็นแบบว่าเป็นเส้นทางเดี่ยวอย่าได้เลย สมมุติคุณมาทางซ้าย แล้วคุณจะล งสุดแบบนี้สุดแบบนี้แล้วก็ลงซ้ายมาแบบนี้ก็ได้ เพื่อจะเจอบอสก็ได้ หรือคุณจะซิกแซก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 ไปมานะคะตามเส้นทางแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เอาง่ายๆว่าลงในเส้นทางที่ตัวเองถนัดดีกว่านะคะสำหรับวันนี้หากมีอะไรตกหล่นไปก็คอมเมนต์ถามได้เลยลิว่าลิให้ครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้สำหรับทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย